คนคนคน
อันนี้ปอมาดูบ่อยไหมครับ
ตั้งแต่วันแรกที่มาที่นี่นี่ครั้งที่5ที่มาดู
กี่เดือนมาแล้วครับ
ประมาณ2 เดือนกับ3 เดือนแล้วค่ะ
เวลามาดูนี่เรามาดูอะไร
ส่วนใหญ่เราจะมาเก็บรายละเอียดงานแล้วก็มาเพื่อที่จะบอกกับที่นี่ว่าเราต้องการ ท่านั่งแบบนี้เราต้องการ ลักษณะท่าทางแบบไหนซึ่งจริงๆอ่ะสิ่งที่ปอต้องการก็คือว่า เราอยากจะให้การที่ปอสร้างแกลเลอรี่ขึ้นมาเนี่ยปอต้องการให้มันเหมือนเป็นอาณาจักรของปอชายเดินเข้าไปแล้วมันต้องอุ่นซึ่งสิ่งที่ปอชายชอบก็คือว่าได้อยู่ในโลกของเขาก็คือเล่นดนตรี โดยที่ในโลกของเขาเนี่ยจะต้องมีเมียก็เลยกลายเป็นว่าต้องทำ2รูปขึ้นมา
อืม
ก็ได้เซตท่าทางเป็นลักษณะที่ว่าปอชายนั่งถือกีตาร์ตัวที่เขาชอบ
ครับ
ก็คือตัวที่ เราใช้ถ่ายวิดีโอแต่งงานแล้วก็ใช้ถ่ายพรีเวดดิ้งก็คือถือตัวนั้นแล้วก็ ใส่ชุดบิน ที่ว่าเขาหล่อที่สุด
ครับ
แล้วตัวปอเองก็ใส่ชุดที่ปอชายชมว่าชุดนี้สวยจังก็คือปอใส่ชุดนี้เมื่อวันที่16พฤศจิกาแล้วปอชายก็บอกว่าชอบจังชอบให้ใส่ชุดนี้ ก็คือหลังวันนั้น17เขาก็ เกิดอุบัติเหตุ ปอก็เลยบอกว่างั้นปอตั้งใจจะใส่ชุดนั้นก็เลยว่าให้ปอชายใส่ชุดบินแล้วปอใส่ชุด
ครับ
ที่ปอชายชอบแล้วก็นั่งอยู่ใกล้ๆเขาโดยมีอวัยวะของปอส่วนใดส่วนหนึ่งก็คือมือไปแตะอยู่ที่ขาเขาและให้เขาเล่นกีตาร์
ครับ นี่อย่างผมมาดูอย่างนี้มันยังไม่เสร็จนะ
ใช่ครับ
แต่ผมมายืนดูอยู่ตรงเนี้ยอย่างพี่ดูปอเนี่ย จะมีความรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้กำลังนั่งมองผู้ชายคนนี้ ด้วยความสุขแล้วก็ความปลาบปลื้ม นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะฮะผมเห็นความแบบปลาบปลื้มในแววตา ในรอยยิ้มอย่างเนี้ยนะฮะตั้งใจอย่างนั้น
ครับ ใช่ครับ
นะครับครับ ส่วนปอชายนี่ ผมว่าเขาก็เป็น นอกจากเป็นคนที่หน้าตาดีแล้วก็คือแบบผมว่าเขาเป็นคนที่ซ่อน อะไรไว้ ในความรู้สึก
แต่ผมดูจากข้อมูลแล้วคือผมรู้สึกว่าผู้ชายคนเนี้ย
ครับ ครับ
เป็นสุภาพบุรุษ
ครับ
เป็นนายทหารเลยครับเหมือนเราเคยดูละครหรืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า
อืม
ท่าที่เขานั่งเนี่ยครับหรือเขาบิดตัว เขาก็จะไม่เขาจะมีความมั่นคงในตัวเองที่เราพยายามถ่ายทอดท่าแต่ก็จะดูไม่แข็งมากก็คือจะให้ดูผ่อนคลายขึ้นนิดนึง
ครับ
หน้าก็จะแบบเอียงนิดนึงบิด
ครับ
หน่อยก็คือแต่ก็จะไม่อ่อนไหวจนเกินไปผมรู้สึกว่าบุคลิกเขาค่อนข้างที่จะเป็นสุภาพบุรุษมาก
อืม
แล้วก็อยากถ่ายทอดออกมา
ครับ
ในอารมณ์แบบนั้น
ว่า ให้ตายิ้มอะค่ะ
ครับ
เนี่ยให้ตาเขายิ้มหน่อย เนี่ยมันก็อ่อนโยนลงนะ
วันนี้ มาเห็น ความเปลี่ยนแปลงหรือว่าพัฒนาการที่เพิ่มขึ้นจากครั้งที่แล้วเป็นยังไงครับ
มันชื่นใจค่ะพี่มันชื่นใจว่าเหมือน เราทำให้เขากลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ก็พอมาเห็นวันนี้มันแบบ แต่อีกแป๊บหนึ่งนะตัวเองจะกลับมามีชีวิตแล้วอีกแป๊บเดียวแต่เราเต็มที่
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่ครับเนี่ยที่ต้อง
ปกติ
ครับ
หนึ่งลูกประมาณ 4-5 แสนบาท
โอ้แต่ว่าก็ใช้เวลาเป็นปีนะฮะ
แต่ ประมาณปีครึ่งค่ะ
ปีครึ่งครับ
ปีครึ่ง
แล้ว
อันนี้คือ2ลูก 700,000 แล้วก็ท่านให้แบ่งจ่ายเป็น4งวดด้วย สิ่งที่ปอจะสร้างไว้คืออนุสรณ์ความรักคือปอคิดแค่นี้แล้วทำอะไรก็ได้ให้ปอชายยังคงยิ่งใหญ่
คือจริงๆแล้วถ้าหากว่าพูดถึงไอ้ตัว ความรักความซื่อสัตย์ ความยืนยาวของความรู้สึกที่เราจะมีต่อใครคนหนึ่ง มันไม่จำเป็นต้องมีวัตถุก็ได้
ถูกต้องค่ะ มันอยู่ในใจนี่แหละเพียงแต่ว่าเราทำเพื่อที่ว่า
นะครับ ฮะ
วันหนึ่งที่เราไม่อยู่แล้วเนี่ยมันจะเป็นเครื่องเตือนใจใครหลายๆคนหรือแม้แต่กระทั่งว่า
ครับ
เป็นกระบอกเสียงเพราะในวันนี้ปออยู่ที่แจ้งซึ่งปอไม่ได้เลือกเลยถ้าปอเลือกได้ปออยากกลับไปใช้ชีวิตสองคนผัวเมียโดยที่ไม่มีใครรู้จัก
ครับ
แต่ปอไม่ได้เลือกในเมื่อปออยู่ที่แจ้งปอต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์
อืม
ปอจะเป็นกระบอกเสียงแทนคนหลายคน ที่เขาสูญเสียคู่ชีวิตที่เขาซื่อสัตย์ภักดีเพราะคู่ชีวิตเขาไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ในทางกลับกันปอก็กลับมองว่าการที่ใครสักคนจะมีคนใหม่
ครับ
จากการสูญเสียคู่ชีวิตมันไม่ใช่เรื่องผิดเลยค่ะพี่เพราะแต่ละคู่เรื่องราวสตอรี่ที่มา มันต่างกัน
ครับเข้าใจ
ความลงลึกหรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่เหมือนกันแต่ปอกับพอชายเราก็มีเรื่องราวของเราเราถึงต้องไปต่อแบบนี้
ครับ
ซึ่งปอรู้ว่าเขาภูมิใจ
ครับ ผมว่าเป็นใครก็ภูมิใจ
อีกนิดเดียว เดี๋ยวพากลับบ้าน
นี่ปอก็คือที่นี่เป็นทั้งที่ เป็นร้านด้วยเป็นพักก็พักที่นี่
ที่นอนค่ะก็เป็นบ้าน
เป็นบ้านด้วย
เป็นบ้านเลยค่ะ
นี่คือห้องนอนของปอ
ใช่ค่ะ
ต้องขออนุญาตนะฮะอย่างนี้ต้องขออนุญาตปอชายด้วย
ค่ะเชิญค่ะพี่
คือที่ต้องขอ เข้ามาดูเพราะว่าปอเล่าไว้ว่าทุกวันนี้ ก็คือยังอยู่เหมือนกับ
เหมือนเดิมพี่
ปอชายยังอยู่ด้วย
ก็นอนแบบนี้นี่ก็คือชุดบินที่ปอชัยอยู่ก็ไม่เคยได้ซักก็ไว้อย่างนี้เอาไว้ดม
นะครับ
<laughs> ชื่นใจดี
รูปก็ตั้งอยู่ตรงนั้น
ใช่ค่ะก็เหมือนเดิมรูปนี้ก็ที่พอไปเชียงใหม่ก็ไปมัน
ก็คือรูปนี้
ใช่ค่ะก็รูปนี้แหละก็อยู่เหมือนเดิมพี่ไม่มีอะไรเปลี่ยน
ครับ
เสื้อผ้าอะไรเขาก็เหมือนเดิมเราก็มีความรู้สึกเหมือนว่า จริงๆเขาไม่ได้ไปไหนเลยนะ
ครับ
ถ้าวันนี้เขากลับมาเขาสามารถใช้ชีวิตต่อได้เลยกับเมียของเขา เขาสามารถเดินเข้าไปอาบน้ำออกมาเสื้อผ้าเขาก็อยู่ครบทุกชิ้น เพราะนี่มันคือเราอยู่สองคนไงคะ
ที่สำคัญข้างบนนั้นก็คือโกศใช่ไหมฮะที่ใส่
ใช่ค่ะก็ทั้งหมดค่ะ
กระดูกอยู่
กระดูกทั้งหมดก็รอไว้ลอยอังคารพร้อมกันคือปอทุกอย่างของปอเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว
อืม ครับ
คือหลังจากปอชายไม่อยู่เนี่ยปอไม่ได้ใช้ชีวิตประมาทอีกต่อไปปอพร้อม ที่จะตายทุกวัน
อืม
ก็คือใช้ชีวิต ทุกวันเหมือนเป็นวันสุดท้ายอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ได้รู้สึกว่าการมีอายุยืนยาวมันเป็นความปรารถนาอีกต่อไปเพียงแต่ว่าช่วงที่มันยังไม่ตายเนี่ยก็อยู่ให้ดีที่สุดให้มันมีค่ากับคนอื่นให้มันมีประโยชน์ที่สุด
อืมครับ
นี่ก็เดี๋ยวรอลอยพร้อมกันทุกอย่างนี่บอเป็นคนที่มีโอกาสได้เลือกรูปด้วยตัวเองด้วยนะคะน้อยคนนะที่จะมีโอกาสได้เลือกรูปหน้าศพ
ครับ อืม นี่เลือกเผื่อไว้แล้ว
ของตัวเอง เผื่อแล้วค่ะกันว่าเผื่อไม่ตายสักทีพี่เผื่อแก่ไง ก็ขอใช้รูปนี้แหละจะได้เหมาะสมกับสามีหน่อย
อืม ที่สำคัญก็คือว่า ความตั้งใจก็คือว่าตรงเนี้ย ในอนาคตหลังจากที่หุ่นขี้ผึ้ง ข้างหน้าตรงนั้นเสร็จตรงนี้ก็คือจะทำ
หุ่นขี้ผึ้งค่ะอีกรูปหนึ่งให้เขานอน
หุ่นขี้ผึ้ง
สบายๆ
อืม
อาจจะให้นอนเล่น iPad ก็ได้ คือมันเป็นตัวเขาไงคะปอไม่ได้อยากจะเซ็ตคืออยากจะคงที่ว่าถ้าเขาอยู่อิริยาบถประจำเขาก็จะเป็นแบบนี้
ครับ ครับ
ซึ่งมัน เป็นพลังให้ปอขับเคลื่อนไปได้ว่าเข้ามาปอคุยกับเขาได้เป็นรูปธรรมมากขึ้นจริงๆเนี่ยเขาอยู่ในหัวใจปออยู่แล้วเพียงแต่ว่าการที่เราจะมีสิ่งของสักชิ้นหนึ่ง
ครับ
แล้วก็คุยเนี่ยมันทำให้เรารู้สึก เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นอย่างถ้าปอเดินอยู่ปกติเนี่ยปอก็จะนึกแล้วก็คุยกับปอชายแล้วก็พูดออกมาอยู่แล้วแต่การที่ปอหยิบรูปขึ้นมาแล้วก็คุยกับเขาเนี่ย
อืม
ปอมีความรู้สึกว่ามัน มี reaction ตอบกลับมา คือตอนนี้สิ่งที่ปอต้องสู้เนี่ย คือจิตใจตัวปอเองกับความคิดถึงเท่านั้นเองเพราะว่ามันผ่านจุดที่ ทรมานสาหัสที่สุดมาแล้ว
ครับ
ร้องไห้มันก็ร้องทุกวันแหละค่ะเพียงแต่ว่าพอร้องเสร็จโล่งแล้วมันเดินต่อได้ มันปอรู้เลยว่าสภาวะเช่นนี้ปอต้องเป็นไปจนวันตายเพียงแต่ว่ามันจะชินและก็อยู่อย่างพยายามยอมรับและก็เข้าใจ เพียงแต่ว่าเราขับเคลื่อนชีวิตต่อไปข้างหน้าเนี่ยเราไม่สามารถทิ้งสามีเราได้
ครับ
เพราะ เขาก็ไม่ได้เลือกให้มันเป็นแบบนี้ ก็หลังจากปอชัยเสียชีวิตเนี่ยเขาจะมีว่าทางกองทัพเนี่ยเขาก็จะช่วยในเรื่องของทายาทว่า
ครับ
บรรจุทายาทให้ตามสิทธิ์ก็คือ1คนเพื่อเป็นทหารรับราชการแทนของปอเนี่ยก็ในส่วนของภรรยา
ครับ
ก็หลังจากปอชัยเสียประมาณ1เดือนเนี่ยเขาก็ทำเรื่องมาว่าเรา จะเป็นทหารไหมด้วยความที่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่มีงาน มีหนี้รออยู่แล้วก็บอกว่าโอเคเรารับสิทธิ์ตรงนี้ ตัวเองคะ วันนี้เราไปฝึกนะ ให้กำลังใจเราหน่อยนะ ในขณะที่เราฝึก เราจะจำไว้อย่างเดียวว่าเราเป็นเมียตัวเอง และเราจะไม่ยอมให้ ใครมาว่าได้ว่าเมียปอชายไม่ได้เรื่อง ตัวเองจะไม่มีวันเสียชื่อเพราะเราแน่นอน เราสัญญา
เขาทำอะไรเขากลัวเสียชื่อสามี
ครับ
อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเขาจะเล่าให้ฟังตลอด ถ้าไปรวมแถว ต้องไปยืนรวมหลาย ๆ ชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะต้องบอกกับตัวเองว่าห้ามเป็นลม ห้ามเหนื่อย ห้ามแสดงอาการเหนื่อยหรือว่า ท้อแท้ออกมาเพราะว่าไม่งั้นจะเสียชื่อปอจ๋า
แล้วที่เข้าไปเป็นทหารหน้าที่ ทำอะไรครับ
ปอเป็นนายทหารตามวุฒิของปอค่ะก็คือปอจบนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ แล้วก็ เข้าไปก็คือตามสายงานก็คือเป็นนายทหารฝ่ายสืบสวนสอบสวนประจำมณฑลทหารบกที่13ที่ลพบุรี ปอไม่รู้หรอกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยชีวิตที่เหลือเนี่ยมันจะ เดินไปมันจะยาวนานแค่ไหนแต่ว่านับจากวันที่ไม่มีปอชายไปแล้วเนี่ย การมีอายุยืนยาวมันไม่ใช่ความปรารถนาของปอแล้ว แต่การจะอยู่ต่อให้ปอชายยังคงอยู่ให้ศักดิ์ศรีปอยังเหลือ ให้ชีวิตมันมีค่ากับคนอื่นเนี่ย ปอก็ตั้งปณิธานกับตัวเองไงว่า ต้องอยู่แบบนี้ถึงจะควรค่าแก่การมีชีวิตอยู่ปอเชื่อในเรื่องภพภูมิปอศรัทธาว่าคนเราเนี่ย การที่จะได้กลับมาเจอกันหรือว่าการที่คนเราเจอกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ฉะนั้นวันที่จากกันเนี่ยถึงแม้ปอจะทรมานแสนสาหัสจากการพลัดพราก แต่ในความสัมพันธ์มันไม่มีอะไรที่ต้องเสียดายซึ่งปออยากแสดงตรงนี้ให้กับคู่รักที่เขายังมีโอกาสอยู่ด้วยกันยังมีลมหายใจอยู่ด้วยกันว่าคุณสุดไปเลย วันหนึ่งคุณจะได้มีความทรงจำดีๆไว้หล่อเลี้ยง นี่คือถ้าสิ่งที่ปอทำตรงนี้ถึงแม้การเล่าทุกวันเนี่ยมันจะเหมือนมีดกรีดใจตัวเองมันจะเหมือนเป็นการย้ำความทรงจำซ้ำๆแต่ปอเชื่อว่าสิ่งที่ปอทำหรือเล่าเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์เป็นอนุสติ กับคู่รักที่เขายังมีลมหายใจอยู่ด้วยกัน
คือช่วงเวลาที่มันสวยงามที่มันมีค่า มันอาจจะจากเราไปตอนไหนก็ได้โดยที่เราไม่รู้ตัว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ปอกำลังจะบอกก็คือว่าอยากให้คนที่กำลังมีความรักกัน ให้
ทนุถนอม
ถนอม
ให้สุดไปเลย
ครับ
เวลารักอย่ากัก โชว์เลยค่ะว่ารักที่สุด
ครับ
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายกอดได้กอดจูบได้จูบหอมได้หอมเราไม่รู้ว่า จะมีโอกาสได้ทำแบบนี้กับเขาอีกไหม ซึ่งวันหนึ่งที่จะจากกันเนี่ย ถึงแม้จะมีความคิดถึงอยู่เต็มหัวใจความอาลัยหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่มันจะไม่มีอะไรเสียดายพี่ พอช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเราได้ทำดีที่สุดไปแล้ว แล้วถ้าบุญกุศลใดที่มันเกิด จากความทรมานที่ปอเล่าเนี่ย ปอขอแค่ว่าในภพชาติหน้าให้เราได้พบได้รักกันอีกครั้งให้เราได้น้อมกันไปหาธรรมเพื่อที่ว่าเราจะ ไม่ต้องมาทุกข์ทรมานแบบนี้ปอขอแค่นั้น
ท่านผู้ชมครับ รักแท้ที่ปอหญิงมีต่อปอชายนั้นไม่เพียงแต่จะทำให้เกิด Facebook Pilot Por Story ทำให้เกิด สถานที่แห่งนี้ที่เป็นอาณาจักรแห่งความคิดถึงสุดหัวใจ Pilot Por Gallery ซึ่งจะเป็นหมุดหมายหรือว่าจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ของจังหวัดลพบุรีในอีกไม่ช้าไม่นานผมเชื่อเช่นนั้นนะครับ มากกว่านั้น ยังทำให้เกิดตำนานรักบทใหม่ของยุคสมัยนะครับที่จะถูกบันทึกและจะถูกเล่าขานต่อกันไปอีกนานแสนนานสำหรับคืนวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
อยากให้เห็นเป็นแรงบันดาลใจ เพื่อว่าใครต่อใครจะฮึดสู้ ไม่แพ้ไม่ยอมต่อโชคชะตาดินแดนอันกว้างไกลไม่ไร้คนมีคุณค่า บันทึกคนดีคนกล้าของแผ่นดิน แค่อยากจะบอกให้โลกได้รู้ ว่าคนดีอยู่ที่ไหน ฉันจะไปค้นหา